เอาละครับทุกคนครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer ภาคที่ 2 นะครับผม และสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาหาตังค์100,000แรกในชีวิต กับการหาเงินในเกม Car Parking ภาคใหม่นะครับผมภาคเก่าเรา ทำไปหลายวิธีและวิธีหาเงินนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูภาคนี้กันบ้างนะครับผมว่า มีวิธีหาเงินแบบไหนบ้างล่าสุดรถผมยกล้อไปแล้ว นะครับผมก็ตอนนี้ผมสมัคร ID ใหม่แล้วผมก็ได้ทำการล็อกอิน ID ใหม่นะครับผม คือคันก่อนหน้านี้เป็น Civic FD ที่ผมเคยซื้อมาผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนยก ID เลยนะฮะผมก็ใส่อีเมลไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอบอกบางคนก่อนน้องๆบางคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่าพี่มันล็อกอินยังไงพี่มันใส่อีเมลยังไงทุกคนกดไปที่ Setting นะครับผม แล้วก็ไปที่ หน้านี้มันไม่มีนะครับผมเราต้องออกไปที่หน้าเกมก่อนเดี๋ยวผมจะออกไปที่หน้าเกมก่อนแล้วกันนะครับคือมันจะอยู่ตรง setting หน้าเกมนะครับผมพอเราออกมาที่หน้าเกมแล้วนะครับผมให้ทุกคนไปที่มุมขวาบนนะครับ setting ครับแล้วก็ไปที่ account ตัวนี้ครับผมหัวข้อที่2นะครับผม นี่ครับแล้วมันก็จะมีให้ใส่นะครับผมมุมขวามือนะครับผมอันนี้คือผมใส่ไปแล้วมันให้กด delete account กับ sign out ออก อย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่ใส่มันก็จะให้กด login นะครับผม แล้วก็ใส่อีเมลของน้องๆเนี่ยเข้าไปเลยนะครับแล้วมันก็จะ สามารถเซฟพวกรถพวกอะไรไว้ได้นะครับผมคือมีบางคนถามเข้ามาอีกว่าแล้วอีเมลจากภาคแรกล่ะมันสามารถนำมาใช้ในภาคใหม่ได้ไหมผมตอบเลยว่าไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะครับก็คือมันจะแยกกันเลยนะครับผมนี่คือผมเอาอีเมลจาก ภาคหนึ่งมาล็อกอินเลยนะครับผมนี่อีเมลของผมเนี่ย ก็รถคันเก่าที่เคยมีอยู่ภาคหนึ่งก็ไม่มาสักคันเลยนะครับผม ก็ไม่ได้นะผมไม่ได้นะฮะ แล้วก็ผมเห็นอีกคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะถามมาไม่ใช่ถามสิเขามาคอมเมนต์ประมาณว่าเอ้ย ในเมื่อรถคันใหม่ๆในภาค2เนี่ยมันส่วนมากมันใช้ทองซื้อใช่ไหมเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ประมาณไม่กี่คันเนี่ยที่ใช้ตังค์ในเกมซื้อจริงๆนะครับผมเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ที่ใช้ตังค์ในเกมซื้อแล้วก็มีเขามาคอมเมนต์บอกว่าต่อไป ตังค์ในเกมก็ไม่มีประโยชน์แล้วสิใช่ไหมคือผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับผม ตังค์ในเกมยังมีประโยชน์นะครับผมนี่ฮะ คือรถเนี่ยส่วนมากต่อไปเนี่ยคือเนี่ยมันจะมีแค่ทองทั้งนั้นเลยไม่มีตังค์อีกแล้วนะครับผมที่ใช้ตังค์ซื้อในเกมรถนะมีแค่ทองอย่างเดียวเลยนะครับผม คือผมจะบอกว่า เงินในเกมอ่ะมันสำคัญอยู่เพราะว่าเราจะต้องเอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดนะครับ ซึ่งในภาคก่อนเนี่ยการอัปเกรดมันอัปเกรดแค่เครื่องยนต์แล้วก็เทอร์โบแล้วก็ยางอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ทุกคนมาดูภาคนี้ครับผมนี่ครับ กดเข้ามาในแค่เครื่องยนต์นะครับแค่ Engine Setup นะครับกดเข้ามาปุ๊บนี่คือมันมีอะไรหลายอย่างให้ ซื้อเยอะมากดูกดเข้ามามันก็ยังมีแยกอีกนะครับผมแล้วคือแต่ละอย่างราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ 4,000 นี่คือแพงสุดนะฮะอันนี้ครับ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ครับเรามันต้องซื้อหลายอันมากๆเลยคือเอาจริงแต่งหมดทีนี่คือเหยียบล้านเลยก็ว่าได้นะคือแบบถ้าอัพสุดทุกอันนะครับผมเทอร์โบนะครับผมนี่ฮะคือของรถแต่ละรุ่นมันก็จะราคาแบบแตกต่างกันไปนะอันนี้มันเป็นรุ่นถูกราคามันก็จะไม่แพงมากเห็นไหมเห็นมันก็ 30,000 40,000 เห็นไหมเนี่ย 37,000นะครับผมในส่วนของ เจ้า ECU ตัวนี้เห็นไหมครับ ถ้าจัดตัว 30,000 ก็แบบโอ้โหโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันใช้ตังค์ไปโคตรเยอะเลยนะผม gearbox อีกโอ้โหคือตังค์ยังสำคัญนะครับผมจะบอกไว้ก่อนอ่ะ แล้วก็นะครับผมในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะเราจะมาหาเงิน 100,000 แรกนะครับผม โดยการที่ผมจะทำภารกิจหรือว่าทำ task นะครับผมทุกคนจะเห็นมุมขวามือไหมที่มันเขียนว่า daily task ขวามือ กดตรง detail กดดูเลยนะครับผมนี่ฮะผมจะหาเงินจากจุดนี้เลยนะครับ ผมหามา2ครั้งแล้วนะฮะ นะผมมันก็จะมี quest มันก็จะรีแต่ละวันแต่ละวันมันก็จะรีนะครับตอนนี้เหลือเวลา6ชั่วโมงมันจะรี quest ใหม่นะครับผม ก็อันแรกที่ผมได้ทำไปแต่ตอนแรกคือผมกะว่าจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันแต่ปรากฏว่ามันดันเสร็จไปซะก่อนนะครับผมอันแรกคือของวันนี้นะครับอันนี้คือของวันนี้ที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือวันหน้ามันอาจจะเปลี่ยนละอันนี้ก็เข้าใจกันด้วยนะครับผมอาจจะไม่เหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับ อันแรกที่ผมทำก็คือทำความเร็วให้ถึง200กิโลเมตรต่อชั่วโมง5ครั้งนะครับผมก็คือขี่ให้ถึง200แล้วก็หยุดแล้วก็ขี่ใหม่5ครั้งแบบเนี้ยได้เงินมาละ 20,000 กับอีก20ทองนะครับผมอันที่2นะครับเขาบอกว่าให้ไปขับที่ถนนออฟโรดนะครับผมเป็นระยะทาง3กิโลเมตรนะครับผมก็จะได้เงินมาอีก 30,000 กับอีก30ทองนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายนี่ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยนั่นก็คือการหากล่องเงินที่มัน spawn อยู่ตาม map ต่างๆให้ครบ12กล่องแล้วเราก็จะได้รางวัลเป็นเงิน 50,000 แล้วก็อีก50ทองนะครับทุกคนครับผมขอแก้ไข quest ที่3หน่อยนะครับผมจริงๆ quest ที่3มันไม่ใช่การเก็บกล่องสีเขียวตาม map ต่างๆนะครับแต่มันเป็นกล่องที่มันจะ spawn ในโหมดออนไลน์เท่านั้นนะครับผมถ้าใครเก็บก่อนคนนั้นก็จะได้ไปอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมขออภัยท่านผู้ชมจริงๆด้วยนะครับผมอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับ ผมเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทำกันท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปภารกิจแรกก่อนเลยนั่นก็คือขับถนนออฟโรด30ไม่ใช่3กิโลเมตรนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะมีหลุด map หน่อยนึงนะครับผมรอให้เกมมันโหลดก่อนนะครับ This world end here นะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นถนนออฟโรดเรียบร้อยละ เอาคันไหนมาขับมันก็ขับได้หมดเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องคันนู้นคันนี้นะฮะ นี่ครับผมแล้วเราก็ขับเล่นไปนะครับผมให้ครบ3กิโลเมตรนะฮะ จะรู้ได้ไงว่าวิ่งถึง3กิโลเมตรหรือยังนะครับผม ก็ มันมีบอกในเข็มไมล์ไหม ในเข็มไมล์ไม่มีบอกนี่งั้นก็ขับไปแล้วก็ เดี๋ยวรอให้ภารกิจมันสำเร็จแล้วภารกิจมันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับคิดว่า นี่ครับผมขับตามถนนแบบนี้เลยนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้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  มาครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ผมขับไปประมาณ 2-3 นาทีได้ไม่ถึงด้วยซ้ำมั้งประมาณ 1-2 นาทีมั้งนะครับผมก็สำเร็จเลยคือถ้าเราอยู่ในเกมอ่ะมันจะไม่ขึ้นว่ารางวัลสำเร็จนะครับผมออกมาหน้าเกมมันก็เลยขึ้นว่าสำเร็จนะครับผมนี่ฮะผมขี่ไปแล้ว4 กิโลนะครับผม <laughs> ขี่เพลินไปหน่อยนะตอนแรกที่ผมขี่คือผมขี่เพลินไปหน่อยอ่ะตอนนี้เราก็มีเงินสะสมแล้ว 50,000 บาทแล้วนะครับผมตอนนี้ครับ โอเค ภารกิจสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือการหากล่องนะครับผม12 กล่องนะครับผม อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเมื่อต้นคลิปเลยนะครับนี่คือความเข้าใจผิดของผมเองนะครับผมมาโง่หากล่องสีเขียวซึ่งมันไม่เกี่ยวกับภารกิจ ประจำวันของวันนี้เลย นะครับผมแต่ผมก็จะตัดไฮไลท์มาให้ท่านผู้ชมดูไป พร้อมๆกันเพราะว่า ผมโง่มาเก็บกล่องแต่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่ากล่องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างที่ผมไปเก็บนะครับผมกล่องแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาที่ด่าน Desert นะครับผมนะเพราะว่าจะไปตามหากล่องอีกนะครับคนอะไรโง่ก็โง่นะครับผมแม่ จะมาทำคลิปทั้งทีนะครับแต่ดันไม่รู้นะครับผมว่ามันคนละภารกิจกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องที่2นะครับผมที่ผมมาเก็บในคลิปนี้นะครับ ผมเก็บไปทั้งหมดประมาณก็ 6-7 กล่องมั้งนะครับผมนี่ครับผมกล่องที่3นะครับผม จริงๆการที่เรามาเก็บแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการหาเงินไปในตัวก็ได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละกล่องเนี่ยก็มันจะเพิ่มมูลค่าเงินจาก 2,000 4,000 6,000 8,000 อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับผมกล่องที่4นะครับดูสิได้ตังค์มาตั้งเยอะนะครับผม จากที่ตอนแรกๆที่ผมว่าจะหาเงินให้มันได้ประมาณหลักแสนนะครับแต่เอาจริงๆแล้วผมหาได้เกือบ 200,000 นะรอไปดูท้ายคลิปกันว่าเงินมันจะได้มาประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ตามหากล่องแบบผมนะครับแนะนำว่าไปตามหาตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับผมใน map Desert อย่างเงี้ยนะครับผมมันจะชอบแอบอยู่ตามหลัง map นี่ครับเห็นไหมครับกล่องที่6ครับได้มา 8,000 นะครับผม นะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะครับนะฮะก็ เป็นความเข้าใจผิดของผมเองคนละกล่องกันโอ้ยชิบหายนะผมก็ขับหาไปเรื่อยนะครับผมเนี่ยผมก็ขับหาไปเรื่อยตามภาษาผมนะทุกคน อะไรก็ไม่รู้นะฮะมันไม่ใช่ ทุกคนครับมาครับผมก็ ภารกิจที่เราทำไปได้วันนี้ก็คือเสร็จไปแค่2ภารกิจเพราะว่าผมรู้สึกว่าภารกิจสุดท้ายเนี่ยมันยากเกินไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามันยากเกินไปเพราะว่ามันต้องรอให้กล่องมัน spawn ตั้ง12กล่องนะครับผม นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะ spawn ตอนไหนนั่นแหละประเด็นผมก็เลยขอข้ามภารกิจนี้ไปนะครับผมขอข้ามภารกิจนี้ไปนะครับ มันเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับผมในคลิปนี้ต้องขอไปท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับแต่โดยรวมแล้วผมก็หาเงินมาได้เกือบ 200,000 นะครับผมเกือบ 200,000 เลยนะครับผมดูสภาพรถผมตอนนี้คือเละเทะตุ้มเป๊ะมาก <laughs> เละเทะตุ้มเป๊ะมากนะครับผมแม่โอ้แย่มากเลยนะครับผมทุกคน เอาละทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนลองไปหาดูแบบนี้ได้นะครับผมอาจจะใช้เวลาหน่อยนึงแต่ก็คุ้มค่านะครับผมกับเงินที่ได้มานะครับกับเงินเกือบ 200,000 เนี่ยผมหามาได้นะครับแค่แบบทำภารกิจแค่นี้เองนะครับผม ท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ